สวัสดีครับ โอกาสในการเป็นเจ้าของที่พลาดไม่ได้กับที่นี่โปรเจกต์เขาใหญ่แกรนด์วิสต้าที่ดินทำเลทองใจกลางธรรมชาติ อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับไม่ใช่แค่ที่ดินธรรมดา แต่คือโอกาสครั้งสำคัญที่คุณจะเป็นเจ้าของทำเลศักยภาพสูงใจกลางธรรมชาติ เริ่มต้นที่ขนาด สามร้อย ตารางวา จนไปถึงขนาดใหญ่ หนึ่ง ไร่ และมีเพียงแค่แปดแปลงเท่านั้นเองนะครับ พิกัดนะครับ ตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ และทำเลที่นี่นะครับ มูลค่าก็เพิ่มขึ้นทุกๆปีเลยนะครับ สำหรับการเดินทางก็แสนสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ท่านใดนะครับที่เดินทางมาจากถนนมิตรภาพหมายเลขสองนะครับ และลงจากถนนมิตรภาพนะครับ ให้เดินทางต่อด้วยถนนหมายเลข สองสองสามห้า นะครับ เส้นปากช่องวังน้ำเขียว และให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอย วัดซับภู ระยะทางเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ และเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเพียงแค่ สอง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองครับ ทำเลที่มีแต่คนอยากได้แบบนี้นะครับ โอโซนบริสุทธิ์รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อยู่ใกล้ไทยามาฟาร์มเพียง หก นาที จุดเช็คอินยอดฮิตที่มีครบทั้งมุมท่องเที่ยว พักผ่อนและคาเฟ่ ทั้งยังอุ่นใจได้ทุกเวลานะครับ เรื่องสุขภาพใกล้อนามัยเพียงแค่ สี่ นาทีเท่านั้น หรือจะเป็น
โรงพยาบาลปากช่องนานา
ก็เพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับ ที่นี่นะครับมากมายไปด้วยร้านสะดวกซื้อที่ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่น ซี เจ และตลาดนัดชุมชนนะครับ ก็เพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ เพียง สี่สิบ นาทีก็ถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สวรรค์ของคนรักธรรมชาติและการท่องเที่ยว ที่นี่นะครับไม่ใช่แค่ที่ดินที่เหมาะสำหรับแค่เพียงสร้างบ้านเท่านั้น แต่ยังเหมาะกับการลงทุนในระยะยาวจะสร้างบ้านพักตากอากาศ บ้านสวนในฝัน หรือซื้อเก็บไว้เก็งกำไร ก็การันตีความคุ้มค่า เพราะที่ดินโซนนี้นะครับ ราคาพุ่งขึ้นทุกปีนะครับ ที่นี่ยังมาพร้อมกับระบบสาธารณูปโภคที่ครบครัน น้ำและไฟฟ้าถึงหน้าแปลงนะครับ และที่พิเศษกว่านั้นนะครับ เราไม่ได้ให้แค่ที่ดินนะครับ แต่เรายังมีแบบบ้านที่มีให้เลือกมากกว่า สองร้อย แบบฟรีๆนะครับ โดยไม่ต้องเสียเวลาออกแบบเองนะครับ และพร้อมดำเนินเรื่องการขออนุญาตก่อสร้างให้ครบทุกขั้นตอน และที่เหนือไปกว่านั้นนะครับ เราดูแลการก่อสร้างจนเสร็จสมบูรณ์ เชื่อมต่อกับถนนราดยางภายในโครงการนะครับ กว้างถึง สิบ เมตร และที่สำคัญมีรางน้ำระบายน้ำสองฝั่งถนน ออกแบบมาให้รองรับการใช้งานในระยะยาว ป้องกันน้ำขัง น้ำท่วมได้เป็นอย่างดีนะครับ เราเชื่อมั่นว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ ราคาดีที่สุดในเขาใหญ่กับทำเลที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้นะครับ เพียง เจ็ดพัน บาทต่อตารางวาเท่านั้น มีให้คนเลือกตั้งแต่ สามร้อยหกสิบแปด ตารางวา จนไปถึง หนึ่ง ไร่ สาม ร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางวา มาพร้อมเงื่อนไขสุดพิเศษนะครับ ผ่อนได้ไม่มีดอกเบี้ย เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง นี่คือโอกาสที่ต้องคว้าไว้นะครับ อย่ารอให้ราคาขึ้นนะครับ สนใจติดต่อสอบถามกับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอของท่านตอนนี้เลยนะครับ โทร
ศูนย์ แปด สาม สี่ ศูนย์ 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 เก้า สอง ศูนย์ และ ศูนย์ แปด หก หก ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก หก นะครับ
เพื่อนัดชมบรรยากาศและสถานที่จริง เพื่อเลือกแปลงสวยๆที่ชอบก่อนใคร แล้วพบกันนะครับ